อ่า นี่เด้อค่ะ สาธิตนั่งนั่งคุยกัน พอดีลิ้นจะมาคุยอั่นเรื่องอั่นอาจารย์วุฒินี่ล่ะค่ะ เลาสิเมือบ้านก็เลยมาสอบถามทางทีมงานเป็นจั่งใดกันซั้นดอก เอ้ยก็ว่าอั่นลิ้นว่าสิมาส่งค่ารถเลานี่ล่ะค่ะ ถ้าว่าเลาสิกลับบ้านอีหลีสาธิตก็เลยเว้าว่าอั่นให้อาจารย์วุฒิแบ่งให้อาจารย์วุฒิพันหนึ่งค่ารถเมือบ้าน
เออ
สิบ่คิดฮอดเลาบ่เนี่ย
การ นอนอยู่เรียนเรียนยังไง
อยู่ตั้งหลายเดือนแล้วเดะเนาะอยู่นำกันเนาะ
อืม
กำลังสิเป็นคู่จิ้น สาธิตวุธกาฬสินธุ์ผู้หนึ่งเว้าช้าผู้หนึ่งบ่เว้าเนี่ย โอ้โฮกำลังกำลังสิ <laughs> กำลังสิให้เป็นคู่จิ้น สาธิตวุฒิคู่จิ้นสุดฮาคนหนึ่งเว้าช้าคนหนึ่งบ่เว้าเลย <laughs> นี่ล่ะค่ะก็ใจหายอยู่ค่ะ เพราะว่าลิ้นเพิ่งตื่นมาลิ้นก็อ่ามาเห็นคลิปนั่นล่ะก็เลยอุ๊ยสิลองเข้ามาถามเลาเบิ่งเลาสิกลับกันตอนใดอะนะคะ อืมเจ้าบอกเลาว่าจั่งใดแหน่ล่ะสาธิต
อืม บอก ผมผม ผมหมอเลย เมื่อเมื่อวันจะ อย่างอาทิตย์ ที่สองอาทิตย์ก็ยัง ยังกลับมา
อืม
เมื่อ
มาใหม่
เมื่อพักผ่อนมาไหม
อืม สาธิตบอกวุฒิเนาะว่าให้กลับไปจากอาทิตย์สองอาทิตย์ให้ไปคิดเบิ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาใหม่เนาะ ให้ไปทบทวนเบิ่งว่าจั่งใดแบบใด
อืม
ให้ไปตกลงกับครอบครัวเบิ่ง บางเทื่อลิ้นลิ้นเข้าใจผู้หญิงเดะ บางคนก็สิไปดราม่ากับ กับเมียอาจารย์วุฒิแต่ว่าลิ้นก็เข้าใจผู้หญิงนำอยู่บางเทื่อ เขาก็สิคิดฮอด บางเทื่อก็บ่อยากได้เงินทองชื่อเสียงมากมายสำหรับลิ้นนะคะ ตัวลิ้นนะ ลิ้นแค่อยากให้ชีวิตครอบครัว มีความสุขอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลี้ยงลูกไปแบบว่าให้ใหญ่ไปพร้อมกันจั่งซี้ ในในฐานะผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าในฐานะอาจารย์วุฒิเลาก็ ต้องการเดินตามความฝัน แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยอิหยังหลายๆอย่าง ก็เข้าใจเลาอยู่ดอก จักสิว่าจั่งใดเนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นสิสัมภาษณ์เลาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ สิถามนี่ล่ะว่าจั่งใดแบบใด แต่ว่าอั่นตอนเมื่อวานนี้ลิ้นเอาอั่นอ่อมไก่เอ๊ยอ่อมเนื้อมาให้กินเลาก็บ่เว้าลิ้นก็ว่าอยู่เลาคือบ่ปากอิหยังจักคำแหน่นะปกติเลาก็สิเว้าหลายกว่านั้นอยู่ค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เลาบ่เว้าอิหยังเลยอะนะ เอาเมื่อวานนี้เลาไปอั่นเถียงนากับเจ้าเลา
อืม
ได้เว้าอยู่บ่ล่ะ
เมา มัน
เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็สิได้คิดฮอดติล่ะเนาะแต่ว่าก็มาใหม่มาเยี่ยมมายามกันก็ได้ค่ะ ชีวิตคนเฮาเนาะมันก็มีทางเลือกอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วอาจารย์วุฒิที่เราได้มาเป็นทีมงานของค่ายอาจารย์นี่แต่ว่าในบางอย่างก็เมื่อมันถึงทางแยกเนาะค่ะเนาะ
อืม
บางครั้งมันก็จำเป็นที่ต้องแลกมาอ่ะไปรอไปรอสัมภาษณ์แล้วค่ะที่เราอาบน้ำมาเด้อค่ะอินจะมาถามอาจารย์วุฒิหลังจากที่ได้เบิ่งคลิป อันเมื่อคืนแล้วพักกันทายจะตอนใดตีหนึ่งตีสองบ่
ครับ
ว่าเราสิมาบ้านก็เลยสิมาถามสิเมื่ออีหลีแม่นบ่นี่นั่งก่อนบ่เอ้า
ครับ <chuckles> ครับ
นั่งก่อนบ่เมื่อนี่เมื่อเลยหรือเมื่อจังได
กลับไปพักก่อนครับ ครับ
ทบทวนก่อน
ครับผม ทบทวน ก่อน <chuckles>
เนาะ
ครับ
อ่าหลายอย่าง
เดี๋ยว อีก ค่อย อีกทีหนึ่งครับ ไปพักก่อนครับ ไปหาแม่ ก่อน <chuckles> ครับ
อืมคนดราม่าหลายเด้คนด่าเมียเจ้าบักอย่างคักเลย
ครับ
ได้หน่อยอย่างคักเลยนะตัวเราอยู่ดอกทั้งผัวทั้งเมียลิ้นลิ้นลิ้นเข้าใจความรู้สึกแต่บางเทื่อกะก็มีแต่คนดื้อบางเทื่อหลายๆอย่างก็บอกบ่ฟังก็บอกอยู่ลิ้นก็บอกอยู่แต่ว่าก็มันเป็นนิสัยของไผของมันเนาะค่ะเนาะคือจังบอกอาจารย์วุฒิแล้วเว้าไว้ละแล้วก็บ่เว้า
ครับ
บอกเมียอาจารย์วุฒิให้ฟังพี่แน่ก็บ่ฟังคือกัน <laughs> ก็ไปไปเบิ่งก่อนไปคิดทบทวนเบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดจั่งใดถ้าว่าคิดฮอดอ้ายจอนนี่เลาก็ว่าให้ก็ให้กลับมาคือเก่าแต่นี่คิดคิดมาจากมื้อแล้วเนี่ย
คือแบบ ก็ รักพี่เพิ่นครับ รักทีมงานทุกคนครับ แล้วก็ ก็ ก็ลองไปพักจักหน่อยครับ แล้วแต่พี่เพิ่นครับ เอิ้น มีงานก็ค่อยมาจั่งซี้ครับ
อืม
จั่งใดก็ อีกเที่ยหนึ่งครับ <chuckles>
ก็ถ้ามีงานมีคอนเสิร์ตอะไรก็จั่งค่อยเอิ้นเนาะหรือว่าซั้นก็กลับไปคุยไปปรึกษาทางบ้านเบิ่งก่อน
จั่งซั้นก็ ถ้าบ่มีหยังก็ต้องได้อยู่บ้านนะครับ ครับ <chuckles>
เพราะว่าอาจารย์วุฒิเลาก็มีครอบครัวนะคะลิ้นเข้าใจเดะเลาเลาบ่แม่นคนโสดเลาก็มีครอบครัวบางเทื่อ
ครับผม ครับ
เมียก็อาจสิหึงแหน่ก็สิมี
ครับ
ปากมีเสียงกันแหน่บางครั้งอะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็มันต้องคอยประคองครอบครัวเพราะว่าอยู่ดาเนาะแล้วอีกอย่างนี่ก็เมียสามแล้วก็บ่อยากให้มีเมียสี่เมียห้าดอกแต่ว่าคุยกันได้เว้ากันได้ก็อันนั้นมันมันก็เป็นอีกเหตุเหตุผลหนึ่งนะคะเด้อที่คนมาดราม่าอย่างที่สองก็ก็บางเทื่อก็อยากกลับไปบ้านไปหาพ่อหาแม่นะเวลามีเรื่องบ่สบายใจก็อยากปรึกษาเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
ก็เข้าใจนะลิ้นก็ดีใจเด้อันที่อั่นเราได้มาอยู่นำทีมงานมาทั้งค่ายจังซี้ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์มีคนติดตาม เพราะว่า อ่า ลิ้นเริ่มเฮ็ดคลิปแรกๆที่เจ้ามาเนาะที่เจ้าออกเพลงนั่นล่ะค่ะก็มากับยุดา
ครับผม
ก็คิดเห็นบรรยากาศตอนไปหาเลาอยู่อั่นป่ายางคิดฮอดน้องยุดาคือกัน แต่ว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะค่ะเนาะ เมื่อมีพบก็มีจากก็เป็นธรรมดา แต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่ามิตรภาพระหว่างเราก็ยังคือเก่า มื้อนี้ลิ้นก็สิมาส่งค่ารถเลาแหน่ก็ได้ให้บ่หลายดอกแต่ก็สิให้ อ่ะลิ้นสิส่งค่ารถ อาจารย์วุฒิ อืม ส่งส่งค่ารถเราเด้อค่ะเด้อสองพันนี่ล่ะ
มันเดียวเหมือนนี่นะ
มันครับ ขอบคุณครับ
สาธิตก็ให้ไปพันหนึ่ง
ครับ
ก็ให้ตามกำลังนั่นล่ะค่ะ เนาะก็ยังคิดฮอดอยู่แต่บัดนี้สิออกจากโมง
ก็รอรถครับ รถ
อืมรอรอรอคนขับรถด้วยค่ะเด้อก็สิบายบายแน่เก็บของไปเบิดเลยบ่นะ
บ๊ายบายครับ ครับ ก็ต้องคุยกับพี่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับ
อืม เอฟ ซี ก็สิคิดฮอดอยู่ดอก แต่แต่ว่าจังใดก็ติดตามเราได้ในทางอันช่อง YouTube บ่เด้อค่ะเด้อช่องอาจารย์วุธกาฬสินธุ์นั่นล่ะก็ซื้อมาดีดกีตาร์เอาแม่เจ้ามาร้องนำเด้อให้
อืม
ให้คุณยายเราร้องเพลงนำคุณยายเราเว้าเก่ง
อืม
ให้คุณยายเราเป็นคนดำเนินเรื่อง อาจารย์วุฒิก็ร้องเพลงให้แม่ละดาเรา <laughs> ก็ให้จากกันด้วย <laughs> โอ๊ยเจ็บ
โอ้โหปวกเลยวะ
ก็ให้จากกันด้วยรอยยิ้มเนาะค่ะเนาะจากกันด้วยรอยยิ้มจะไปจะมาแล้วก็เหมือนเดิมก็ยังคือเก่าหรือว่าถ้าผ่านไปผ่านมาลิ้นอาจสิแวะไปกาฬสินธุ์ก็สิแวะไปหาอาจารย์วุฒิก็อาจจะได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งก็ยังบ่ตัดขาดกันดอกค่ะก็ยังไปมาหาสู่กันคือเก่าก็สิรอเบิ่งว่า โอกาสหน้าไอ้จอนนี่แล้วสิว่าจังใดอาจารย์วุฒิว่าจังใดเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในทีมงานเด้อค่ะเด้อให้สู้ไปนำกันนั่นแหละบ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นก็ขอบคุณอาจารย์วุฒิมากๆ ที่มาทำทุกอย่างนั่นแหละค่ะให้ทั้งค่ายทีมอย่างเฮาสาธิตจะให้สาธิตจะให้ <laughs> สาธิตให้แล้วอ่ะ
ยังได้ถึงเมื่อวันนี้คนนี้ยังได้ถึงเมื่อ
<laughs>
ยังได้ถึงเมื่อบ้าน
ดูสู้สู้สู้ไว้ตรงนี้ครับ
ยังได้ถึงเมื่อบ้านเมื่อคู่มือ
เราได้โทรหายุดาบ่อะไรเนี่ยได้โทรหายุดาบ่
จะลงเพจน้ำ
โทรไปอยู่ครับ เพิ่นก็เครียดอยู่มั้งครับ เครียดหรือว่าจั่งใด
เอา
ยังยังบ่รู้ครับตอน
จาก จากเมื่อเลยเนี่ยว่าได้คุยกัน
ก็ ถาม
ค่ะเมื่อกี้ลิ้นอันกระถามอาจารย์วุฒิเนาะว่าได้อันโทรคุยได้ติดต่อกับน้องยุดาอยู่บ่นะได้โทรได้หาแล้วอยู่บ่
ก็โทรอยู่ครับ แล้วก็
โทรไปเรื่อยอยู่เด้เนาะแต่ว่าช่วงนี้หักติดต่อบ่ได้
ครับ ครับ ติดต่อบ่ได้
อาจารย์วุฒิเลยเครียดหนักเลยว่ะที่นี่ <laughs> เราต้องการอีหยังเราต้องการแบบใดล่ะ
ครับ
ยุดากับแม่ยุดาเราต้องการจังไดแบบใดอยากให้ไปอยู่น้ำถึงจังได
ก็บ่ บ่รู้ บ่รู้คือกันครับตรงนี้ ผมบ่เข้าใจเพิ่น <chuckles>
พวกเจ้าต้องพวกเจ้าต้องคุยกันเคลียร์กันเปิดใจคุยกันเว้าแบบว่าจริงๆจังๆอะต้องการจั่งใดแบบใดแล้วบางเทื่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะเจ้าก็ต้องบ่แม่นว่าเก็บแล้วก็รับฟังผู้เดียวบางครั้งเราได้ยินปัญหามาเราก็ต้องแก้ปัญหานำสมมุติว่าเมียบอกมาจั่งซี้เจ้าก็มาคิดเบิ่งเออแล้วก็หรือว่าที่คุยกับอ้ายจอนนี่เบิ่งหรือว่าสิเฮ็ดจั่งใดแบบนี้แบบนี้ผมสิเฮ็ดแบบนี้ได้บ่นะบางเทื่อการที่เราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจอะมันบ่มีประโยชน์มันมีแต่สิเฮ็ดให้มันพังอะค่ะ
ครับ
มันต้องแก้ปัญหาไปทีละข้อเดะวันนี้มีปัญหาเข้ามาสิบข้อกลายเป็นบ่แก้จักข้อนะแล้วมันก็ระเบิดลงมันมันเหมือนมันจะท้อแท้นะที่เป็นแบบนั้นนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ก็นี่แหละค่ะก็ติดต่อลูกสาวบ่ได้ก็สิเถียงกันแหน่นิดหน่อยแต่ก็อย่าฟ้าวไปว่าเมียเลาบางเทื่อเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นคือกันว่าว่าเป็นจั่งใดแต่ก็ไปคุยไปเคลียร์กันเบิ่งก่อนหรือว่าถ้ากลับไปบ้านก็ค่อยมาใหม่บ่บ่มีปัญหาดอกเพราะว่าทุกคนก็ยินดีต้อนรับเสมอแล้วความรู้สึกเป็นจั่งใดที่มาอยู่ในนี่เอ้าเว้าให้ฟังให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ขอขอความในใจจากจากน้อยแหน่
ครับ
อะ
อือ ก็มี มีความสุขครับ อืม
เอาใกล้ๆมาใกล้ๆกล้อง
<chuckles> ครับก็
ที่ที่มาอยู่นี่สี่ห้าเดือนนี่รู้สึกรู้สึกจั่งใดแหน่อะ
ก็ ก็มีความ สุข
อย่าให้อย่าให้
ครับ ก็ ขอบคุณพี่ชายทุกคนครับ พี่ พี่จอนนี่นะครับ พี่ปุ๊นะครับ พี่รินนะครับ เอ่อ ที่อาจารย์สาธิตนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับพี่
บ่มีแฮงบ่มีแฮง
ทีมงานทุกคนนะครับ ก็ อือ มัน <chuckles> ก็ไปพักก่อนนะครับ ไปพัก ขอไปพักก่อนครับ
พักก่อนพักก่อน ให้ความคิดกัน
ครับผม
ฮะ
เอามาที่นี่ก็สิจบคลิปอีหลีละก็คือว่าความในใจก็ดีใจอะค่ะที่ได้มารู้จักทุกคนขอบคุณทีมงานทุกคนบ่ว่าจะเป็นอาจารย์นี่เสี่ยปุ๊สาธิตอาจารย์โจ้หรือว่าทุกคนนะคะเด้อที่ให้การสนับสนุน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนแล้วก็คือสิสุดๆแล้วล่ะค่ะได้มาฮอดตรงนี้เนาะค่ะเนาะเอาว่าก็ขอให้เจ้าโชคดีแล้วก็ให้คิดทบทวนหลายๆอย่างแล้วกันเอาก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันของค่ายโคเซียกเรคคอร์ดนะคะแล้วแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นจอนนี่มิวสิกแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ก็เจ้าก็โตมาด้วยค่ายโคเซียกเรคคอร์ดกับไอ้จอนนี่กับทีมงานทุกคนนะคะขอบคุณค่ะฝากคลิปนี้ไว้ให้ทุกคนด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยจ้า
บ๊ายบาย